สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันกับแมวเหมียวยามค่ำคืนนี่ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะเลิกงานค่ำๆมืดๆบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้องค่ะขออนุญาตมาเฮ็ดยามคืนนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไปตลาดมาจ้ะพี่น้องก็เลยมาพ้ออ่าลูกกระบองเพชรจ้ะพี่น้องค่ะหลายคนอาจสิเคยกินเนาะแมวเหมียวก็เคยกินครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่ามื้อนี้สดแรงจ้ะทุกคนค่ะสดฉ่ำแรงจ้ะพี่น้องเออแมวเหมียวก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะอันนี้เป็นกระบองเพชรจ้ะพี่น้องพอดีราคามันบ่แพงปานใดจ้ะทุกคนแม่เหมียวก็เลยจัดมาเลยจ้ะอืมอันนี้นี่ค่ะมันก็สิมีหลายรูปแบบของเขาบอกว่ามีอยู่สามจักสายพันธุ์ละสามสายพันธุ์ตินี่เห็นบ่ตามภาพนี้เลยจ้ะนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่ก็สิมีสามสายพันธุ์เป็นผลิตภัณฑ์จากอิตาลีว่าซั่นจ้ะแม่เหมียวคิดว่าบ่แม่เหมียวคิดว่าแถวยุโรปนี่สิบ่มีจ้ะพี่น้องค่ะนึกว่าสิเป็นเขตประเทศที่แบบร้อนๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าอู้แต่ว่ามาจากโอ๊ยทำไมเป็นแผลน้องมาจากประเทศอิตาลีว่าซั่นสามสายพันธุ์แบบใดน้อมากินกันเลยจ้ะพี่น้องก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้ะพี่น้องมาปาดลูกนี้ก่อนเลยบอกไว้ก่อนเด้อค่ะปาดบ่เป็นปาดมั่วๆแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีหนามแต่เขาเอาหนามออกแล้วจ้ะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคล้ายๆกินแก้วมังกรนี่นะเอาแกะบ่เป็นบ่ได้กินแล้วนึงเขาบอกว่าสิเป็นประโยชน์มากเลยค่ะมีสรรพคุณดีต่อร่างกายไปย่างทะเลทรายหิวน้ำพ้อต้นตะบองเพชรเห็นหมากเขาก็กินได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวขอผ่าอยู่ทางในนะจ๊ะว่าเป็นไดเอ้าผ่าบ่ได้มีเม็ดทางในสิมีเม็ดประมาณนี้จ้ะหวานฉ่ำแต่เม็ดหลายแรงอืมหวานฉ่ำมากอืมแต่เม็ดหลาย มีแฮง ลองลูกสีแดง เมื่อกี้ลูกสีเหลืองไปแล้ว อุ๊ย ลูกสีแดง สวย อันนี้สวย เขาเอาไอ้หนามมันออกแล้วเด้อจ้ะ เห็นคนไทยที่เขาไปเฮ็ดงานนะจ๊ะ เพิ่นก็สิเก็บเนาะ อืม จั่งสาวโมจั่งซี้ก็ไปเก็บอยู่อิสราเอลเนาะ อันนี้แดงฉ่ำทุกคน อืม สีสวย หน้าแมวเหมียวก็สิมืดแหน่จักหน่อยเพราะไฟบ่ถึงเนาะ อืม สีนี้หวาน อืม อืม อันนี้น่ะหวาน อืม อันนี้หวาน อันนี้บ่ปานใด อืม เมื่อกี้ลองสีใดไป ลองสีนี้ไป มาลองสีคล้ายๆนี้ ก็สิประมาณ กล่องนี้อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทนี่ล่ะ บ่เกินนี้ อ้าว คือแกะยาก อันเหลืองๆนี่แกะยากทุกคน เขาสิออกเป็นสีเลย เอามาลองรอบก่อนบ่หวาน โอ้ย แกะจั่งซี้เลย แม่นบ่ล่ะ คือ อันนี้เปลือก เปลือกมันจะเป็นคันๆ คันๆลิ้น <laughs> อ่ะ อันนี้สิเป็นสีเหลืองทุกคน อืม ถ้าหวานหน่อยกว่าตัวนี้ อืม แซ่บ อืม แต่อย่าให้ยำแรงเด้อพี่น้อง ในมันหลาย คือหมากยอบ้านเรา มีโอกาสแข้วแตกได้เลย อืม ไผบ่เคยลองหามาลองทุกคน แซ่บ หวานฉ่ำมีแรง ฟีลคล้ายๆบักม่วง ผสมแก้วมังกร อืม ฉ่ำมีแรงจ้ะพี่น้อง ไปแม่เหมียวขออนุญาตลงฮ้านลงเวทีก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า เมนูหน้าสิเป็น อ่า เมนูใด รอติดตามรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายจ้า